จะเป็นยังไงครับ เมื่อโจรกระจอกได้งัดเข้าไปขโมยของในรถ แต่รถนั้นไม่ได้เป็นรถธรรมดา แต่กลับเป็นรถที่เจ้าของรถนั้นได้ทำขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อเป็นกับดักจับพวกโจรเหล่านั้น เปรียบเสมือนคุกขนาด สี่คูณสี่ ดีๆนี่เอง เลยทำให้เขาติดอยู่ในรถ ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามได้ในการสปอยต่อจากนี้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทาสหนัง วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง สี่คูณสี่ ไอ้รถบ้า แกทำให้ฉันดูแย่ ณ ตอกตอกหนึ่ง ในวันที่ฟ้าแจ่มใส ซีโร่พระเอกของเราได้ทำการงัดรถ เอส ยู วี ที่จอดอยู่ในตอกนั้น ซึ่งตอกตอกนั้นดูเหมือนจะเป็นแหล่งมั่วสุมของโจรเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในแต่ละบ้านต่างก็มีสิ่งต่างๆ เพื่อเอาไว้ป้องกันขโมยทั้งนั้น ซีโร่เขาใช้ลูกเทนนิสกระแทกไปที่เปิดประตูหน้าทีหนึ่ง ทำให้ประตูนั้นปลดล็อกออก บ่งบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกแน่ๆ เขาได้งัดรถเข้าไปเพื่อขโมยวิทยุไปขาย เมื่อได้ของที่ต้องการแล้ว จะไปเฉยๆก็ยังไงอยู่ เขาได้ฝากรอยฉี่ไว้ในรถนั้นด้วยเลย เรียกได้ว่าสถุนที่ดีนี่เอง แต่พอเขาจะเปิดประตูรถออกไป กลับเปิดไม่ได้ซะอย่างนั้น เขาพยายามเปิดประตูทั้งสี่ด้านเลย แต่ก็เปิดไม่ออกอยู่ดี เขาลนลานมาก นอนทับฉี่ตัวเองเพื่อที่จะพังหน้าต่างไปทีหนึ่ง แต่หน้าต่างก็ไม่แตกให้อยู่ดี จะสตาร์ทรถ รถก็ไม่ติด เขากระวนกระวายมาก ในระหว่างนั้นก็มีคนเดินผ่านมา ซีโร่เขาก็พยายามหลบ กลัวคนจะเห็น แต่กระจกนั้นก็ทึบมาก จนด้านนอกนั้นไม่สามารถมองเห็นข้างในได้เลย ต่อมาเขาพยายามจะหาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเอามาทุบกระจก เขาก็เจอกับประแจอันหนึ่ง แต่กระจกเจ้ากรรมก็หนาซะเหลือเกิน ทุบยังไงก็ทุบไม่แตก มันเลยเปลี่ยนมาแงะคอนโซลข้างแทน พอแงะออกมาได้ เขาเลยใช้มือล้วงเข้าไป ล้วงไปทำไมก็ไม่รู้ จนทำให้เหล็กบาดที่แขนไปทีหนึ่ง จากนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่ากูมีปืนนี่หว่า ก็เลยจะใช้ปืนยิงกระจก แต่กระจกรถนั้นกลับเป็นกระจกที่กันกระสุน ทำให้กระสุนที่เขายิงไปเนี่ย สะท้อนมาโดนที่ขาเขาซะเอง ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ เขาก็เลยเอาเสื้อที่เขาใส่อยู่ มาพันแผลเพื่อให้เลือดนั้นหยุดไหล ต่อมาก็มีผู้หญิงมาทาลิปที่กระจกรถ เอส ยู วี นั้น ไอซีโร่ก็พยายามร้องสุดเสียงให้ช่วยเลย แต่ก็ไม่มีใครได้ยินอยู่ดี จะโทรศัพท์ให้คนมาช่วย แบตก็ดันมาหมดอีก โถไอซีโร่ เขาเริ่มท้อ แถมยังหิวน้ำอีก เขาก็เลยกินเป๊ปซี่ที่พกติดตัวมาด้วยจนหมดเลย หนึ่งวันผ่านไป เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหิวน้ำมาก ด้วยความที่เขาออกไปไหนไม่ได้ เขาเลยเอาวิทยุที่ถอดมาเนี่ยใส่ไว้ที่เดิม หาเสียงเพลง หาอะไรฟังเพื่อไม่ให้เขาบ้าไปกว่านี้ และทันใดนั้นเอง ในระหว่างที่เขากำลังเอาประแจกระแทกรถอยู่นั้น ก็มีเสียงเรียกเข้าดังขึ้นมาในวิทยุ นั่นคือเอนริเก้ เจ้าของรถนี่เอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถของฉันฉันคือหมอน่ะ ชื่อเอนริเก้ ซีโร่ตอบไปงงๆครับว่าสวัสดี หมอก็ได้เล่าต่อว่าเขาเคยโดนปล้นมาแล้ว ยี่สิบแปด ครั้ง รวมแกเป็น ยี่สิบเก้า ซีโร่ก็บอกว่าให้ปล่อยเข้าไปเถอะ แต่หมอก็ไม่ยอมปล่อย หมอบอกว่าพอรถคันนี้โดนงัด มันเลยแจ้งเตือนไปหาฉัน ฉันเลยล็อกประตูทั้งหมดผ่านโทรศัพท์ของฉันน่ะ รถคันนี้เก็บเสียงกันกระสุน ไม่มีใครได้ยินแกแน่นอน ซีโร่กูเคว้งอีกแล้ว แต่เคว้งได้ไม่นาน คุณหมอเอนริเก้ก็เปิดแอร์นึกว่าหวังดีแต่ไม่เลย เขาเร่งแอร์ลดอุณหภูมิลงกะให้ซีโร่เนี่ยทรมานเล่นๆ พระเอกก็เลยต้องเอาเสื้อที่พันแผลอยู่นั้นมาใส่ไว้ พอมันคิดได้ว่าพระเอกทรมานพอแล้ว มันก็หยุดแล้วก็โทรหาพระเอกอีกครั้งหนึ่งซีโร่ก็บอกกูไม่สนอะไรทั้งนั้นละกูจะเอาน้ำอย่างเดียวกูหิวน้ำมาก หลังจากนั้นก็มีรถตำรวจมาจอดอยู่หน้ารถ เอส ยู วี เลยซีโร่นึกดีใจว่าตำรวจอาจจะสงสัยก็ได้ว่าทำไมรถคันนี้ถึงจอดไว้นานเกินไปก็ได้ ต้องมาช่วยกูแน่ๆเลย แต่ตำรวจคนนั้นกลับแจกใบสั่งซะอย่างนั้น วันต่อมาฝนเริ่มตก เอนริเก้ก็โทรหาซีโร่อีกครั้ง ถามชื่อ เขาไม่มีทางเลือก เขาหมดแรง ก็เลยบอกหมอไป พอได้ข้อมูลของซีโร่แล้ว หมอก็เลยบอกว่าถ้าหิวน้ำแล้วก็ลองแงะด้านหลังดู มันมีสายยางอยู่พอเขาได้ยินแบบนั้นก็รีบแงะด้านหลังรถออกเลย แล้วก็เอาขวดเป๊ปซี่เนี่ยรองน้ำไว้ จากนั้นเขาก็ดื่มมันจนหมดเลย กะไม่ให้เหลือวันอื่นเลยหรือไงซีโร่ วันต่อมาหมอเอลิเก้ก็เปิดฮีเตอร์ทำให้ซีโร่นั้นเหงื่อแตกซกเลย หิวน้ำเข้าไปใหญ่ และด้วยความที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน แน่นอนว่าเขาก็ต้องหิวข้าวด้วย ก็เลยตัดสินใจกินกระดาษคู่มือรถเลย ยังไม่พอครับเขาหิวน้ำน้ำหมดทำให้เขาต้องจำใจกินฉี่ตัวเองเพื่อให้เขานั้นอยู่รอด และในระหว่างที่ซีโร่กำลังนั่งเคว้งๆอยู่นั้น ก็มีบางสิ่งทำให้เขามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือมีโจรมางัดรถคันนี้ครับ แต่ไอ้โจรที่ว่านั้นเนี่ยกลับเป็นโจรที่กระจอกมากทำให้ถูกจับได้อย่างง่ายดายเลย ความหวังของซีโร่นั้นหายไปในพริบตา ตกดึกมาก็มีหนุ่มสาวมาเล่นซียิวกิ้วข้างรถ เอส ยู วี ซะอย่างนั้น แต่ซีโร่กลับไม่สนใจเลย เช้าวันต่อมา เอนริเก้ก็โทรหาซีโร่ต่อ ซีโร่เขาอ่อนล้ามากๆ เลยบอกกับเอนริเก้ว่าฉันจะยอมทำที่แกบอกทุกอย่างเลย ปล่อยฉันไปเถอะ เอนริเก้ก็บอกว่าไม่ต้องห่วง นายไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก และยังได้บอกอีกว่ามีช็อกโกแลตอยู่ใต้พวงมาลัยซีโร่ก็รีบกินอย่างไวเลย ทำให้เขารู้สึกรอดตายเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นซีโร่ยังคงใช้ประแจทุบประตูข้างอยู่เรื่อยๆ จนประตูข้างนั้นเริ่มมีรูเล็กๆแล้ว บวกกับมีคนอยู่ข้างนอกพอดี เขาเลยตะโกนสุดเสียงเลยเพื่อให้คนคนนั้นมาช่วย แต่รูนั้นเล็กเกินไปจนเสียงก็ไม่สามารถลอดผ่านไปได้อยู่ดีวันต่อมาเอนริเก้ก็ได้โทรหาซีโร่อีกครั้งหนึ่ง เขาที่ทรมานซีโร่จนร่างกายอ่อนล้า ขาดน้ำ ขาดสารอาหารแล้วนั้น มันยังไม่สะสมใจสำหรับเขาครับ เขากะจะทรมานจิตใจของซีโร่ต่อ โดยการบอกว่าฉันไปที่บ้านของแกมา ฉันให้เงินกับเมียแกแสนดอลลาร์เพื่อที่จะให้ไปเริ่มชีวิตใหม่นะ แกไม่คู่ควรสำหรับครอบครัวดีๆ จิตใจของซีโร่นั้นแตกสลายเลยครับ บวกกับกลัวว่าไอ้หมอโรคจิตนั้นจะทำอะไรลูกเมียเขาหรือเปล่าพอถึงตอนกลางคืน เขาก็พยายามกดปุ่มสตาร์ทรถ กดย้ำไปย้ำมา กดอยู่ดีๆ รถดันสตาร์ทติดเฉยเลย เขาพยายามที่จะขับรถออกไป แต่เกียร์นั้นดันมาค้างที่เกียร์ถอยหลังซะอย่างนั้น เลยทำให้เขาตัดสินใจถอยรถไปชนเสาไฟฟ้า ซึ่งการชนเช่นนั้นทำให้กระจกหลังนั้นพัง เขาเตะกระจกหลุดออกได้ง่ายๆเลย และในที่สุดเขาก็ได้ออกจากรถคันบ้านั้นสักที สิ่งที่เขาต้องการที่สุดตอนนี้ไม่ใช่อะไรที่ไหนเลย แต่เป็นน้ำกับอาหาร เขาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เขาได้หยิบน้ำเบอร์เกอร์มากินทั้งๆที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ แต่พอรปภมาเห็นแบบนั้น ก็พยายามบอกให้เขาไปจ่ายตังค์ก่อน แต่ซีโร่เขาไม่สนแล้ว เขาหิวมากจากนั้นรปภก็ทั้งด่าทั้งกระชากแขน ทำให้ซีโร่เขาสติหลุดยิงรปภคนนั้นซะเลย จากนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในรถคันเดิมครับ ไอ้บ้าหลอกคนดูซะได้ ในเมื่อทรมานขนาดนี้ น้ำก็ไม่ได้กิน หิวก็หิว ไหนลูกเมียจะมาทิ้งอีก งั้นกูขอตายดีกว่า เขากะจะฆ่าตัวตายทั้งอย่างนั้นเลยครับ แต่เอนริเก้ก็โทรมาซะก่อน เขาบอกกับเอนริเก้ว่าเขาอยากจะเจอลูกขอละ เอนริเก้ก็บอกว่าฝันไปเถอะ ซีโร่เลยบอกกลับไปว่าถ้าไม่ให้ฉันออกไป ฉันจะฆ่าตัวตายเขาก็เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลั่นไก แต่ลูกกระสุนดันมาด้านซะอย่างนั้น จะฆ่าตัวตายยังทำไม่ได้เลย น่าสงสารจริงๆ จากนั้นเอนริเก้ก็บอกว่ามองฉันสิ ซีโร่ก็งง นึกว่าให้มองวิทยุ เอนริเก้ก็บอกว่ามองมาข้างหน้านี่ ฉันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปิดไฟหน้ารถ ทำให้เราได้เห็นรูปร่างหน้าตาของหมอเอนริเก้แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไง หมอก็เข้ามาในรถ ก่อนเข้ามาก็ฉีดสเปรย์ไปที ซึ่งหมอเขาก็รู้ว่าปืนมันด้านนะครับ ก็เลยชักปืนทำให้หายด้าน จากนั้นหมอก็เอากัญชาให้ซีโร่สูบ อารมณ์แบบว่าของขวัญชิ้นสุดท้ายอะไรประมาณนี้ นอกจากนั้นหมอยังได้ดูอาการแผลที่โดนยิงให้อีกด้วย และหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็หาย แต่มันคงไม่สำคัญแล้วล่ะ คำพูดของหมอก็ทำให้เรารู้ว่าหมอน่าจะไม่ปล่อยซีโร่ไปแน่ๆ กะจะเอาปืนของซีโร่นี่แหละฆ่าเขาทิ้งซะเลยแต่ในระหว่างที่หมอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น ซีโร่ก็ได้ใช้จังหวะนี้คว้าปืนมายิงหมอ แต่ยิงโดนแค่ดักถากแก้มเท่านั้น จากนั้นซีโร่ก็หนีสุดชีวิต แต่แขนขาช่างอ่อนแรงซะเหลือเกิน ทำให้เขาไปไหนได้ไม่ไกล เขาเลยตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อให้คนแถวนั้นได้ยิน เพราะเสียงปืนนั้นทำให้รถในละแวกนั้นสัญญาณเตือนดังขึ้นทุกคัน หมาเห่าทุกบ้าน ชาวบ้านก็ตื่นกันหมดเลยสุดท้ายเขาก็โดนหมอตามจับจนได้ แต่ในระหว่างที่หมอกำลังลากซีโร่กลับมาในรถนั้น ก็มีตำรวจมาเห็นเหตุการณ์พอดี หมอพยายามบอกตำรวจว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิด มันมาขโมยรถของผม และนี่ก็ปืนของมันด้วย จากเดิมที่เป็นเรื่องแค่ระหว่างคนสองคน กลับบานปลายเข้าไปใหญ่ ชาวบ้านทั้งละแวกนั้นแห่กันมาดูเหตุการณ์ในครั้งนี้กัน ตำรวจก็เต็มพื้นที่ มิหนำซ้ำ ยังมีนักข่าวมาทำข่าวอีกเมื่อตำรวจคนหนึ่งเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดี เลยให้ลูกน้องโทรเรียกนักเจรจามา ชื่อว่าอามาดิโอ พอเข้ามาถึงก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้หมอใจเย็นๆ ให้วางปืนลง เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าทำไมหมอถึงเลือกที่จะจับหัวขโมยเอง และพิพากษาด้วยตัวของหมอเอง ก็คือเขามองว่าแบบนี้คือความยุติธรรมของเขา ตำรวจอะห่วยแตกเขาถามว่าในละแวกนี้ใครเคยโดนปล้นบ้าง ที่แปลกก็คือชาวบ้านแถวนั้นยกมือส่งเสียงกันใหญ่เลย แสดงว่าโดนปล้นกันบ่อยสุดๆ แต่ตำรวจนั้นแทบไม่ทำอะไรเลย จนแล้วจนรอด อามาดิโอก็กล่อมเอเลเก้ได้สำเร็จจากการที่กล่อมอยู่หลายชั่วโมงเลย สุดท้ายเขาก็ยอมปล่อยตัวซีโร่มา แน่นอนว่าซีโร่ก็โดนจับตามระเบียบ แต่เอนริเก้เขากลับเข้าไปในรถ เอส ยู วี ของเขาซะอย่างนั้น แล้วเขาก็โชว์ว่าโทรศัพท์เขากำลังนับเวลาถอยหลังอยู่ ใช่แล้วครับ เขาได้ระเบิดรถของเขาไปพร้อมกับตัวเอง เหตุการณ์ในครั้งนี้สะเทือนขวัญเหล่าผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์มาก และแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือซีโร่พระเอกของเรานี่เอง และตัวหนังก็ได้จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ตัวหนังถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะครับ สนุกระทึกไปตามๆกัน และสำหรับใครที่ชอบการสปอยของผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ